อ่ะกินยาค่ะ ไม่ต้องคุมโปงค่ะเด็กเจ็บคอเด็กก็ต้องกินยาฟ้าทลายโจรลูกอ่ะ เธอไม่กินยากินเย็นยาฉัน กว่าเธอจะหลับได้แต่ละวันฉันเหนื่อยเธอรู้ไหมเนี่ย ต้องป้อนยาต้องกล่อมต้องโอ้โหอะไรก็ไม่รู้
มีผัวมันมีพ่ออะไรกันเนี่ย
อ่ะ อ่ะเราเร็วอ่ะเราเร็วเสียเวลาเร็วจะได้นอน
แล้วจะถ่ายทำไมล่ะ
อ่ะเร็วๆก็เธอไม่ยอมกินสักทีไม่มีกล้องเธอก็ไม่ถ่ายเราไม่กิน มาเลย มาเลยไม่มีกล้องไม่ยอม นะคะโอ้โหอ่ะกินยาค่ะ ไม่ต้องคุมโปงค่ะ
เมื่อกี้พี่ให้เด็กกินไปตั้งห้าหกเม็ดแล้วอะไรให้กินอะไรอีกอ่ะ
เด็กเจ็บคอเด็กก็ต้องกินยาฟ้าทลายโจรลูกอ่ะกินนี่สองเม็ด
ไม่ไม่
เร็วๆเอาเร็วๆ อย่าดื้ออย่าดื้อ
มันง่วงนอนวันนี้เด็กก็ง่วงทั้งวัน
เธอไม่กินยากินเย็นยาฉัน กว่าเธอจะหลับได้แต่ละวันฉันเหนื่อยเธอรู้ไหมเนี่ย ต้องป้อนยาต้องกล่อมต้องโอ้โหอะไรก็ไม่รู้
ไม่นั้นมานอนเลยตรงนี้
อ่ะเอออ่ะกินก่อนกินกินยาก่อนอ่ะกินยาแล้วเดี๋ยวจะไปนอน
ไม่นั้นเด็กไม่หลับหรอก
เออเอออ่ะกินอ่ะกินอ่ะกินเร็วเร็วเร็วเอาเร็วเร็วกินเร็วเร็ว
ให้กินอยู่นั่น
อ่ะกินเร็วเร็วอ่ะ
ทำไมชอบบังคับเนี่ย
เออ แล้วจะหายไหมกินยาไม่กินยาจะหายได้ยังไง
เดี๋ยวมันก็หาย
อ่ะ
มันหายเองตามธรรมชาติคนสมัยโบราณเขาก็ไม่ต้องกินยา
เอาเลย กินกินสักทีกินสักทีฉันเหนื่อยกับเธอมากแล้วเร็วกินเร็ว
โอ้ย
ฉันเหนื่อยกับเธอมากแล้วนะเร็ว
มีผัวมันมีพ่ออะไรกันเนี่ย
อ่ะ อ่ะเร็วๆอ่ะเร็วๆเสียเวลาเร็วจะได้นอน
แล้วจะถ่ายทำไมล่ะ
อ่ะเร็วๆก็เธอไม่ยอมกินสักทีไม่มีกล้องเธอก็ไม่ถ่ายเราไม่กิน โอเคอ่ะนอนได้ หมดแล้ววันนี้ภารกิจเสร็จสิ้นพ่อลูกอ่อน
เด็กไม่ชอบกินน้ำวันนี้อ่ะ
เออกินเถอะลูก มาเลย มาเลยไม่มีกล้องไม่ยอม นะคะโอ้โหอ่ะกินยาค่ะ ไม่ต้องคุมโปงค่ะ
เมื่อกี้พี่ให้เด็กกินไปตั้งห้าหกเม็ดแล้วอะไรให้กินอะไรอีกอ่ะ
เด็กเจ็บคอเด็กก็ต้องกินยาฟ้าทลายโจรลูกอ่ะกินนี่สองเม็ด
ไม่ไม่
เร็วๆเอาเร็วๆ อย่าดื้ออย่าดื้อ
มันง่วงนอนวันนี้เด็กก็ง่วงทั้งวัน
เธอมากินยากินเย็นยาฉัน กว่าเธอจะหลับได้แต่ละวันฉันเหนื่อยเธอรู้ไหมเนี่ย ต้องป้อนยาต้องกล่อมต้องโอ้โหอะไรก็ไม่รู้
ไม่นั้นมานอนเลยตรงนี้
อ่ะเอออ่ะกินก่อนกินกินยาก่อนอ่ะกินยาแล้วเดี๋ยวจะไปนอน
ไม่นั้นเด็กไม่หลับหรอก
เออเอออ่ะกินอ่ะกินอ่ะกินเร็วเร็วเร็วเอาเร็วเร็วกินเร็วเร็ว
ให้กินอยู่นั่น
อ่ะกินเร็วเร็วอ่ะ
ทำไมชอบบังคับเนี่ย
เออ แล้วจะหายไหมกินยาไม่กินยาจะหายได้ยังไง
เดี๋ยวมันก็หาย
อ่ะ
มันหายเองตามธรรมชาติคนสมัยโบราณเขาก็ไม่ต้องกินยา
เออ กินกินสักทีกินสักทีฉันเหนื่อยกับเธอมากแล้วเร็วๆกินเร็วๆ
โอ้ย
ฉันเหนื่อยกับเธอมากแล้วนะเร็ว
มีผัวมันมีพ่ออะไรทำเนี่ย
ๆอ่ะ อ่ะเร็วๆอ่ะเร็วๆเสียเวลาเร็วจะได้นอน
แล้วจะใส่ทำไมล่ะ
อ่ะเร็วๆก็เธอไม่ยอมกินสักทีไม่มีกล้องเธอก็ไม่ถ่ายเราไม่กิน โอเคอ่ะนอนได้ หมดแล้ววันนี้ภารกิจเสร็จสิ้นพ่อลูกอ่อน
เด็กไม่ชอบกินน้ำวันนี้อ่ะ
เออกินเถอะลูก